คราวนี้เป็นขบวนการที่น่าตกใจค่ะคุณผู้ชม เรียกว่าขบวนการอุ้มบุญกลืนชาติ คือมีกลุ่มคนจีนที่ทำธุรกิจสีเทาเนี่ยพยายามที่จะไปว่าจ้างหญิงไทยให้อุ้มบุญหรือว่าอุ้มท้อง เพราะหวังจะใช้ประโยชน์นะคะจากลูกที่มีสัญชาติไทยค่ะ ข่าวขบวนการอุ้มบุญจริงๆอยากจะย้อนให้คุณผู้ชมได้ไปดูนะคะว่ามันเกิดขึ้นมาหลายสิบปีแล้วในประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวขึ้นภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดู อันนี้เป็นภาพเมื่อปี หกสาม ก่อนเลยเป็นภาพของขบวนการอุ้มบุญนายเจ้าหลานค่ะ นายเจ้าหลานเนี่ยเป็นข่าวดังเมื่อปี หกสาม เข้ามาทำทีเปิดธุรกิจในประเทศไทย แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยเป็นการว่าจ้างให้หญิงไทยนะคะ อุ้มบุญแล้วก็มีการส่งเด็กเนี่ยกลับไปที่ประเทศจีน แปด ปีเต็มจุดประสงค์ของขบวนการอุ้มบุญแบบนี้ ขบวนการอุ้มบุญธรรมดาไม่ใช่ขบวนการอุ้มบุญกลืนชาติ
ก็ต้องดูว่าดูคือ
ชัดเจนนะคะว่าเป็นการว่าจ้างของคนที่ต้องการมีลูก
ถ้าตามกฎหมายเนี่ยถ้าถ้ารู้เห็นและเป็นส่วนร่วมในกระบวนการก็คงมีความผิดนะครับแต่ว่า
อยากได้ลูกมีปัญหาในการตั้งครรภ์ก็มาว่าจ้างหญิงไทย
ในชั้นต้นเนี่ยเราก็ไม่อยากตัดสินว่าเพราะมันก็ต้องดูเป็นเคส
พอได้ลูกแล้วก็จะเอาเด็กเนี่ยกลับไปเลี้ยงไปขอสัญชาติที่ประเทศจีน
by เคสครับว่าแต่ละคนเนี่ย
แต่ขบวนการล่าสุดที่เจ้าหน้าที่ไปสืบพบเนี่ยอันนี้น่าตกใจกว่า เพราะว่าเป็นขบวนการอุ้มบุญกลืนชาติ เดี๋ยวขึ้นกราฟิกให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าขบวนการเหล่านี้มีจุดประสงค์แล้วก็มีวิธีการยังไง อย่างที่ดิฉันเล่าไปขบวนการอุ้มบุญจุดประสงค์เนี่ยแตกต่างกันชัดเจนนะคะว่า ต้องการที่จะได้ลูกได้เด็กแล้วก็เอาเด็กกลับไป ข่าวแบบนี้เราเห็นหลายประเทศย้อนกลับไป สิบ ปีที่แล้วก็มีของชายชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาว่าจ้างหญิงไทยให้อุ้มบุญค่ะ ส่วนกรณีของอุ้มบุญกลืนชาติเนี่ยมันแตกต่างไปคือเขาต้องการจะได้เด็กที่มีสัญชาติไทยค่ะ วิธีการทำยังไง ชายชาวจีนซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มที่ต้องการจะอยู่ไทยยาวๆ เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทย มันง่ายกว่าทำในประเทศจีนอยู่แล้วนะคะ ก็จะหาเอเย่นหาในหน้าว่าจ้างหญิงไทยค่ะให้ตั้งท้อง วิธีการส่วนใหญ่ก็จะพากันไปทำที่ประเทศกัมพูชานะคะ จากการที่เจ้าที่สืบสวนมา พอหญิงไทยคนนี้ตั้งครรภ์แล้วก็จะพากันกลับมาประเทศไทย จุดนี้เป็นจุดสำคัญเพราะว่าเขาอยากให้เด็กคนนี้เกิดที่ประเทศไทยได้สัญชาติไทย พอหญิงไทยคลอดลูกออกมา พ่อที่เป็นคนจีนก็ไปจดทะเบียนรับรองบุตร ไม่จำเป็นจะต้องจดทะเบียนสมรสกันนะคะ คราวนี้พ่อคนจีนคนนี้ได้ประโยชน์ระยะสั้นไปเลยคือ จากที่ต้องต่อวีซ่า หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือนไปต่อวีซ่าระยะสั้นๆ คราวนี้ใช้วีซ่าอุปการะบุตรต่อกันยาวๆ ปีต่อปีค่ะ อันนี้เป็นเพียงแค่ผลประโยชน์ระยะสั้นที่เขาได้ ได้ลูกไปด้วย ได้ใช้วีซ่าอุปการะบุตรไปด้วย แต่ผลประโยชน์ระยะยาวมันน่าตกใจกว่านั้นค่ะ เมื่อเด็กคนนี้อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ เท่ากับว่าเขาเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์แบบ ก่อนหน้านี้กลุ่มจีนเทาต้องจ้างคนไทยเป็นนอมินีใช่ไหมคะ ต้องจ้างคนไทยถือหุ้น ต้องจ้างคนไทยถือครองที่ดินต่างๆ คราวนี้เขามีนอมินีที่เป็นนอมินีโดยสายเลือดเด็กคนนี้สามารถถือครองทรัพย์สิน ทีนี้นับไป สิบยี่สิบ ปี เด็กบรรลุนิติภาวะ พ่ออายุ ห้าสิบ ปี ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์วีซ่าในลักษณะของวีซ่าเกษียณอายุ คราวนี้อยู่ต่อในประเทศไทยได้อีกยาวๆ ไปดูฟังไปฟังนะคะผลประโยชน์ของกลุ่มนี้ที่ต้องการจากเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนที่เกาะติดขบวนการนี้มาตลอดค่ะ
อ๋อเป็นก่อสร้าง
ที่เราทำการสืบสวนพบแผนประทุษกรรมคือ คนจีนเนี่ยนะครับพ่อจีนแม่จีนเนี่ย ต้องการจะมีลูก ที่เกิดจากแม่ไทย แล้วให้กำเนิดในในประเทศไทย เพื่อจะให้เด็กเนี่ยได้สัญชาติไทยเขาจะจะมีความเป็นพ่อของเด็กไทยนะครับเขาก็จะได้มีสิทธิ์ในการที่จะขออยู่ในราชอาณาจักรนะครับด้วยเหตุผลขอเลี้ยงดูบุตร จะเลี้ยงดูได้ตั้งแต่กำเนิด นะครับจนถึงเด็กอายุ ยี่สิบ ปีบรรลุนิติภาวะคนต่างด้าวผู้ชายที่เป็นเป็นพ่อเด็กคนนี้ อายุครบ ห้าสิบ ปีเขาสามารถยื่นขออยู่ต่อในประเทศไทยแบบ ใช้ชีวิตบั้นปลายหรือที่เรียกว่า retirement ได้อีกลูกเขาเป็นพลเมืองไทยคราวนี้ลูกเขาจะทำทุกอย่างได้แบบ ตามตามสิทธิพลเมืองไทยเลยทำธุรกิจได้ทำอาชีพได้ไม่มีอะไรต้องห้ามเลยถือครองทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ที่ดินทุกอย่างได้หมด
การตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี
อย่างที่ได้ฟังไปนี่คือนิยามของการอุ้มบุญกลืนชาตินะคะ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็เข้าปฏิบัติการตรวจค้นอาคารแห่งหนึ่งใจกลางกรุงอยู่ย่านสีลมค่ะ
แล้วก็ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พันตำรวจตรีสุภกิจกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนึ่ง
ชั้นล่างเนี่ยเปิดเป็นบริษัทเอกชนทั่วไปแต่ว่าด้านบนเปิดเป็นที่พัก
ร้อยตำรวจโท สมภูมิเปล่งกึ่ง รองสารวัตรให้เงินหน้า
หลังสืบทราบว่าอาจเป็นแหล่งที่ใช้ในการจัดหาแม่อุ้มบุญชาวไทยนะคะ ให้กับคนจีนที่ต้องการมีลูกสัญชาติไทยสำหรับการตรวจค้นครั้งนี้จริงๆแล้วมีการขยายผลมาจากคดีที่เกิดขึ้นช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา คดีแก๊งจีนอุ้มจีนเกิดขึ้นในจังหวัดชลบุรี คราวนั้นตำรวจไปพบค่ะว่าลูกของผู้เสียหายที่เป็นสองผัวเมียชาวจีนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเด็กที่เกิดกับผู้หญิงไทย พอไปตรวจ ดี เอ็น เอ ก็พบว่าไม่มี ดี เอ็น เอ ของพ่อของผู้หญิงไทยคนนั้น เท่ากับว่าพ่อแม่ที่เป็นผัวเมียชาวจีนเนี่ยจ้างผู้หญิงไทยคนหนึ่งอุ้มบุญนะคะเพื่อหวังที่จะได้ลูกเป็นสัญชาติไทย นี่เป็นที่มาของการตรวจค้นครั้งนี้ค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะ นี่เป็นบัตรไร้สัญชาติบัตรสีชมพูที่ชายชาวจีนคนหนึ่งซึ่งเข้ามาทำธุรกิจสีเทาในประเทศไทย แล้วก็ถูกแก๊งคนจีนด้วยกันเองเนี่ยอุ้ม แล้วก็กลายเป็นจุดต้องสงสัยที่ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจถึงลูกเขา แล้วก็พบว่าเป็นการจ้างหญิงไทยอุ้มบุญ แล้วก็นี่เป็นภาพของผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการติดตามตัว น่าตกใจนะคะว่ารายงานล่าสุดจากชุดสืบสวนพบว่าตอนนี้เธอยังตั้งครรภ์ลูกอีกคนที่เชื่อได้ว่าอาจเป็นการอุ้มบุญด้วยค่ะ วันนี้เราก็ลงพื้นที่ไปกับเจ้าหน้าที่นะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพภายในอาคารที่มีการจัดเตรียมไว้ อย่างที่เห็นไปพบกับคนจีนนะคะ อยู่ในพื้นที่ชั้นล่างเนี่ยเป็นอาคารที่ทำเป็นลักษณะของออฟฟิศ แต่ว่าชั้นบนเนี่ยแตกต่างเลยคือซอยเป็นห้องๆออกมา แต่ละห้องอย่างที่เห็นว่าไม่ได้มีแค่เตียงเตียงเดียวนะคะ แต่ว่าทำเป็นลักษณะของหอพักเลย บางห้องมีสองเตียง บางห้องมีสามเตียง มีข้าวของเครื่องใช้ผู้หญิงอยู่เต็มไปหมดเลย นี่เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่นะคะ คาดว่าเป็นแหล่งที่ใช้ในการจัดหาแม่อุ้มบุญเพื่อที่จะทำการตั้งท้อง แล้วก็ คลอดลูกเป็นเด็กที่มีสัญชาติไทยให้กับคนที่ต้องการค่ะ แต่ว่าวันนี้การตรวจค้นไม่เจอผู้หญิงไทยนะคะ จึงอาจจะมีการหลบหนีแล้วก็ไหวตัวไปก่อน แต่ก็มีการรวบรวมเอาคนจีนนะคะที่เข้ามารออยู่ในประเทศไทย แล้วก็มีลักษณะการเรียนภาษาไทยเตรียมตัวกันทุกอย่างไว้ด้วยเอาไปฟังเสียงของตำรวจอีกครั้งค่ะ
เนี่ยความผิดที่เราพบซึ่งหน้าเลยก็คือ เอ่อสถานที่ที่เราทำการตรวจค้นแห่งนี้นะครับวันนี้เราพบบุคคลต่างด้าวอยู่ในอาคารสำนักงานแห่งนี้นะครับเป็นพิรุธนะครับ หลายคน
มีข้อมูลการว่าจ้างไหมคะว่าราคาหรือว่าค่าจ้างเท่าไหร่ตอนนี้
ก็ตอนนี้กำลังขยายผลนะครับที่ทราบมาก็เป็นหลักล้านแต่จะถึงแต่ละสเต็ปมันก็จะลดทอนลงไปมีตั้งแต่นายหน้ามีตั้งแต่คนรับจ้างอุ้มบุญได้เป็นหลักแสนแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าอาคารแห่งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มเอเย่นอุ้มบุญกลืนชาติ แล้วก็อาจใช้เป็นสถานที่ในการรับรองแม่อุ้มบุญ แต่ว่ายังไม่พบตัวหญิงชาวไทยที่เป็นหญิงต้องสงสัยนะคะ เรายังตามต่อกรณีของการอุ้มบุญกลืนชาติ เพราะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่บอกว่าค่อนข้างชัดเจนหลังจากนี้ หากมีการเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยจำนวนมาก ระยะยาวที่พวกเขาหวังกันก็คือการมีนอมินีโดยสายเลือดสามารถถือครองทรัพย์สินแทนได้ค่ะ